สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ในช่วงเวลาที่ ประเทศไทยนั้นกำลังประสบภาวะ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกที่ 3 นะครับ เรียกว่ายอดผู้ป่วย รายใหม่นั้น ก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้ค่าเฉลี่ยนั้นไปอยู่วันละ 4,000 กว่ารายด้วยกัน ผู้เสียชีวิตก็ มียอดเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ 30 ราย แทบจะทุกวัน หลายฝ่ายนั้นก็วิตกกังวลนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้ มันจะนำพาประเทศ ไปข้างหน้าได้อย่างไร และรัฐบาลนั้นจะแก้ปัญหาได้อย่างไร ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลเองก็พยายามในการที่จะแก้ปัญหา เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 และสิ่งสำคัญก็คือการที่จะจัดหาวัคซีนเข้ามา ให้ทางด้านประชาชนนั้นได้ฉีดกัน นะครับให้ประชาชนนั้นได้ฉีดกันอย่าง ต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดครับปรากฏว่านักแสดงหนุ่มอย่างเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์นะฮะถึงเรื่องวัคซีนโควิด -19 และก็การซื้ออาวุธต่างๆของรัฐบาลพร้อมตบท้ายนิ่มๆว่าอาวุธมันหอมหวานกว่าวัคซีนนะฮะ โดยรายละเอียดของ เพชรกรุณพลที่เขียนเอาไว้บนทวิตเตอร์มีแบบนี้นะฮะ บอกว่าเราไม่ใช่ประเทศยากจนเลยไม่เข้าร่วมโคแวคเราไม่ใช่ประเทศร่ำรวยเลยไม่วางตัวมัดจำ PF เพราะกลัวเสียเปล่าแต่เรามีเงินซื้อ SV ที่ กันเชื้อตัวใหม่แทนแทบไม่ได้แถมแพงกว่า PF และยังเหลือเงินไปซื้อเครื่องบินรถหุ้มเกราะเพื่อให้เพื่อนบ้านเกรงใจอาวุธมันหอมหวานกว่าวัคซีนอันเนอะ ซึ่งคำว่า PF กับ SV นั้นก็เป็นตัวย่อของวัคซีนยี่ห้อต่างๆนะฮะที่เพชรกรุณพลนั้นก็พยายามที่จะสื่อสารให้เห็นว่าเราไม่ใช่ประเทศยากจนเราไม่ไปร่วมโครงการโคแวคซึ่งโคแวคนั้นเนี่ยก็จะมีการจัดสรรวัคซีนให้กับประเทศต่างๆนะฮะในขณะที่ บอกว่าเราก็ไม่ใช่ประเทศร่ำรวยก็เลยไม่วางมัดจำ วัคซีนที่มันมีความเสี่ยงว่าไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่อะไรอย่างไรแต่เราไปซื้อวัคซีนของยี่ห้อหนึ่งที่เวลานี้เนี่ยฝ่ายการเมืองนั้นประโคมว่ามันแพงแพงกว่ายี่ห้ออื่นๆอันที่จริงเนี่ยนะถ้าไปเทียบเนี่ยก็ไม่ได้แพงกว่ากันมากมายนักและก็ถูกกว่าบางยี่ห้อเสียด้วยซ้ำแต่ว่าแน่นอนครับพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาโดยเฉพาะเพชรกรุณพลนั้นคุณผู้ชมก็ทราบดีอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาก็มักจะออกมามีเรื่องมาแซะไปยังรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ นักแสดงหนุ่มคนนี้ก็แซะไปยัง รัฐบาลอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องของอาวุธเนี่ยมันหอมหวานกว่าวัคซีนสำหรับมาใช้ป้องกันโควิด -19 ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยครับ